สวัสดีครับ สวัสดีครับผมร้อยโทจตุพร ประยุนเจริญครับจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน รุ่น 1/63 รหัส 2ก113 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบตรีหญิงนภาพรสิทธิเสนา จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 24 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยราจปโพจิตอาสาพระราชทานโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมค่ะ ขณะนี้นะคะพวกเราอยู่ที่วัดป่าภูก้อนค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านก้องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาที่วิหารพระพุทธไสยาสน์โลกนาถศาสดามหามุนีครับ
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 พระราชทานชื่อ
ในวันที่ 12 กันยายน 2552 ค่ะ ว่าวัดป่าภูก้อน ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ณตรงนี้ครับเป็นบริเวณหน้าวิหารเราไปดูกันครับว่าจุดบริการนักท่องเที่ยวมีอะไรบริการนักท่องเที่ยวบ้างตามมาเลยครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ก็คือคำแนะนำนะครับในการแต่งกายก่อนที่จะขึ้นไปที่พระวิหาร
ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบสาขาย่อยนะคะที่มีประวัติความเป็นมาของวัดป่าภูก้อนนะคะ รวมถึงการก่อสร้าง และก็กว่าจะมาเป็นวัดป่าภูก้อนจะมี ประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างก็จะอยู่ในห้องนี้ค่ะ ค่ะส่วนตรงมุมนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่แสดงถึงให้เห็นว่าท่านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะท่านได้ทรงเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเกศพระร่วงรุ่งโรจน์ศรีบูรพาพระประธานหน้าองค์พระปฐมรัตนบูรพาจารย์มหาเจดีย์วัดป่าภูก้อนค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2542 ในวันจันทร์ที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2544 ค่ะ
ในส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นลักษณะภูมิประเทศนะคะของวัดป่าภูก้อนค่ะ จะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะคะ เนื้อที่ประมาณ 1,000 ไร่ โดยมีเขตติดต่อนะคะ 3 จังหวัดได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย และจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้น ไปสู่พระวิหารพุทธไสยาสน์จะพบกับ ต้นสาระนะครับ สาระพุทธอุทยานนะครับ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเททอง หล่อพระรัศมีองค์พระพุทธไสยาสน์ทรงปลูกต้นสาระไว้หน้าพระวิหารครับ เมื่อวันวิสาขบูชาที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2552 ครับน้องไม้ที่จะเจออยู่ครับ เมื่อขึ้นถึงคืออะไรครับ
เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนนะคะ เราจะเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณ
ก็จะมี2องค์นะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้า
นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ใหญ่มาก เราลองมายืนเทียบดูครับ
ท่านก็จะเป็น เทพองค์หนึ่งที่มีสัญลักษณ์ว่าปกปักคุ้มครองรักษาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป
และอีกองค์หนึ่งครับ
ใช่
ท้าววิรุฬหกเทวราช
ราช
ตั้งไว้คู่กันนะครับ หันหน้าเข้าพระวิหารนะครับ เพื่อดูแลปกปักรักษาพระวิหารของเรานะครับ
เข้ามาบริเวณด้านในค่ะ เราจะเจอป้ายใหญ่มากๆที่เขาจะบอกท่านผู้เจริญนะคะ เมื่อมาถึงนะคะกรุณาลดเสียงดังระวังกิริยาใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ เป็นข้อปฏิบัติที่ควรปฏิบัติขณะมาท่องเที่ยวที่วัดป่าภูก้อนแห่งนี้
ตอนนี้เราเข้ามาถึงอาคารพระธรรม บัณฑิตนะครับอภิพลอภิโล6รอบ72 ปี วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก13 มีนา 2553 ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ดิฉันชื่อจันทิมาละอรตระกูลเป็นเจ้าหน้าที่วัดค่ะ วัดป่าภูก้อนค่ะ
ณ จุดนี้คืออาคารธรรมบัณฑิต
ใช่ค่ะ
จุดนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่ประดิษฐานองค์พระจำลองนะคะ ซึ่งให้สาธุชนที่มาสักการะเนี่ยได้ร่วมบูชาเครื่องสักการะเป็นเทียนทองเปลวพวงมาลัยเพื่อปิดทององค์จำลองได้
ครับ
ซึ่งองค์นี้ก็คือองค์ที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้นะคะ องค์นี้ทำขึ้นในวันที่พระองค์พาท่านเสด็จมาเททองหล่อพระรัศมีขององค์จริงที่อยู่ในวิหาร เราก็ได้จัดทำขึ้นเพื่อให้พระองค์ท่านได้ปิดทองเป็นพระองค์แรกตามภาพที่อยู่ด้านบนนั้นนะคะ ท่านจะเป็นผู้ที่ปิดทองพระองค์แรก
แสดงว่า
หลังจากนั้นก็อัญเชิญมาอยู่ที่นี่
องค์ใหญ่ข้างในไม่ได้ปิดทอง
ใช่อง
เป็นหินอ่อน
ค์ใหญ่เป็นหินอ่อนยาว 20 เมตร แล้วก็องค์สูงองค์นั้นเนี่ยปิดทองไม่ได้ค่ะ
ปิดทองไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะมาปิดทองให้มาปิด
<laughs> ค่ะ ต้องมาเชิญที่หลังนี้นะคะ
ที่นี่
ซึ่งก็จะมีเครื่องบูชาเราก็ร่วมบุญบูชาตรงนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องสักการะตามเหล่านี้ ก็ร่วมบุญตามกำลังศรัทธาได้เลย หย่อนปัจจัยใส่ตู้ได้เลยนะคะ
ครับ กำลังใจใส่ตู้แล้วก็หยิบทอง
ก็จะมีทองเปลวเทียนพวงมาลัยค่ะ ในวัดนี้เรางดจุดธูปนะคะ เนื่องจากว่าควันธูปเนาะจะส่งผลต่อสุขภาพ หลังจากนั้นเราก็มากราบสักการะด้านนี้นะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นองค์พระประจำวันนะคะซึ่งจะทำจากผงหินอ่อนที่เหลือจากแกะองค์ใหญ่นะคะแล้วก็ผสมกับดินขาวแล้วก็เผาเป็นเนื้อเซรามิกนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารมาจนถึงวันเสาร์นะคะแต่ที่นี่เราจะ มีพิเศษคือเพิ่มปางมารวิชัยนะคะขึ้นมาอีกหนึ่งองค์ซึ่งองค์นี้เนี่ยจะส่วนมากจะสร้างเป็นพระประธานที่ประดิษฐานตามวัดต่างๆก็จะมีปางมารวิชัย
เป็นองค์หินอ่อนนะครับซึ่งที่วัดอื่นจะไม่มีครับ
เป็นผงหินแล้วก็เผาจนเป็นเนื้อเซรามิกไม่ใช่เนื้อหินทั้งก้อนนะคะ
องค์หิน ไม่ใช่องค์หินนะเป็นซึ่ง
จ้ะ
ไม่มีที่ไหนที่จะสร้างนอกจากที่วัดป่าภูก้อนแห่งนี้นะครับ
ใช่ที่นี่ที่เดียว
ท่านผู้ชมมาก็จะได้เห็นที่นี่ที่เดียวนะครับ
ค่ะก็มาสักการะบูชาที่วัดได้
ตรงนี้ครับ ตรงนี้คือของที่ระลึก
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกต่างๆแล้วก็จะมีองค์จำลองปางปรินิพพานที่อยู่ด้านในวิหารก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับท่านครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นองค์หล่อจากผงหินอ่อนเช่นกัน จะมี2ไซส์คือไซส์ใหญ่12นิ้ว แล้วก็ไซส์เล็ก9นิ้วนะคะส่วนองค์เล็กสุดจะเป็นเนื้อโลหะเป็นเนื้อบรอนซ์7นิ้วนะคะองค์นี้เนี่ยเพิ่งสร้างเมื่อปี 2566 เนื่องจากว่ามีสาธุชนที่มาแล้วเนี่ยบางท่านอยากได้องค์เล็กๆที่เป็นโลหะเพื่อสะดวกในการเดินทางแล้วก็ต้องการทำให้สีเหมือนกับสีองค์จริงที่อยู่ด้านในวิหารทางวัดก็เลยเพิ่งทำขึ้นทีหลังนะคะ แล้วก็ตามเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องสักการะบูชาชิ้นเล็กๆวัตถุมงคลต่างๆเป็นพระผงหินอ่อนเหรียญพระเนื้อหินอ่อน แล้วก็มีเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็ท้าววิรุฬหกเทวราช จ้ะ
ท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับเรื่อง ของบูชานะครับแล้วก็ของที่ระลึกนะครับว่าเราได้มาแล้วก็เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุดรธานีก็เรียนเชิญมาที่อาคาร
นี่ก็จะเป็นตรงนี้ พระธรรมบัณฑิตค่ะ
พระธรรมบัณฑิต ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ
ใช่ค่ะ
มีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แต่ละองค์ก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเศษหินอ่อนที่เหลือจะแกะองค์พระ ก็ทำเป็นจี้ห้อยคอ นี่ก็จะเป็นการร่วมบุญซ่อมแซมกระเบื้องมุงหลังคาพระวิหารแล้วก็สารารายนะคะซึ่งจะเป็นตัวกระเบื้องจะเป็นสีออกสี turquoise และคุณแม่ปีวันที่เป็นผู้สร้างท่านออกแบบเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปของธรรมจักรซึ่งรองรับด้วยดอกบัวนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เราอาจจะมองคล้ายๆกับมือของเราสองข้างที่คอยประคองอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้การร่วมบุญก็ให้สาธุชนท่านได้ร่วมบุญแผ่นละ120โดยการที่ให้เขียนชื่อในแผ่นทองเหลืองตรงนี้นะคะ แล้วทางวัดก็จะมีให้เขียนเสร็จแล้วก็เวลาเอาขึ้นซ่อมแซมเราก็จะติดข้างหลังกระเบื้องให้แล้วก็เอาไปเปลี่ยนกระเบื้องมุงหลังคา ค่ะโดยการร่วมบุญได้ที่อาคารพระธรรมบัณฑิตเช่นกันนะคะ
ครับก็เชิญท่านผู้ชมนะครับหากมีจิตศรัทธาก็เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ
ใช่ค่ะ
กระเบื้องมุงหลังคานะครับวัดป่าภูก้อนแห่งนี้
ค่ะ
ร่วมบุญแผ่นละ
120 บาท
120ท่านก็จะได้บุญมหาศาลเลยนะครับ 120 บาท
ค่ะค่ะอันนี้ก็พระวิหารตรงหน้าบันจะเป็นตราสัญลักษณ์สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่แล้วนะคะจะเป็นยสสสมเด็จพระญาณสังวร
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามค่ะว่าที่นี่เป็นประติมากรรมรูปแบบใดคะพี่
จะเป็นหมายถึงพระพุทธรูปเนาะค่ะจะเป็นพุทธศิลป์สมัยของกรุงรัตนโกสินทร์เป็นการ ศิลปะประยุกต์นะคะซึ่งตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นปางปรินิพพานเป็นองค์นอนนะคะที่อยู่เบื้องหน้าเราหน้าตรงนี้เนาะ
ทำมาจากหินอ่อน
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตเล่าประวัติของหินอ่อนนี้ให้ฟังนิดนึง ได้ไหมครับ
เป็นหินอ่อนไวท์คาราล่าจากประเทศอิตาลีนะคะ ค่ะก็คือเป็นหินแกะทั้งหมด43ก้อนนะคะซึ่งในการสักการะบูชาก็จะมีเครื่องบูชาเป็นผ้าไตรตรงนี้ให้ทุกท่านได้ร่วมบุญตามศรัทธานะคะแล้วก็จะมีผ้าไตรแล้วก็จะทางวัดก็ทำเป็นรูปองค์พระให้ เป็นที่ระลึกสักการะบูชากลับบ้านนะคะเนื่องจากว่าองค์พระองค์ใหญ่แล้วก็กล้องเรามือถือเล็กๆเนี่ยบางทีเราถ่ายรูปท่านได้ไม่เต็มองค์ทางวัดก็ทำให้แล้วก็มีข้อมูลของวัดมีเบอร์โทรแผนที่เล็กๆอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ
ครับนี่ก็เป็นพระไตรนะครับที่ท่านผู้ชมสามารถมาบูชาได้เลยนะครับตามแรงศรัทธาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ นี่นะคะ
องค์พระหินอ่อนองค์นี้ค่ะพี่ท่านเนี่ยมีขนาดองค์ประมาณ
ค่ะ องค์ท่านมีความยาวประมาณ20เมตรนะคะเดี๋ยวเราเชิญมุมนี้เนาะ ท่านอื่นเขาจะได้เดินผ่านได้ค่ะองค์พระจะมีความยาวทั้งหมด20เมตรนะคะแล้วก็ทำจากหินอ่อนทั้งหมด43ก้อนเรียงซ้อนกัน3ชั้นจนเต็มองค์โดยช่างแกะโดยอาจารย์ณฤทธิ์รัตนวิมลแล้วก็ทีมงาน20กว่าคนท่านอยู่ที่อำเภอแม่สายเชียงรายแล้วก็ทีมงานมาพักแกะกันอยู่บนวัดณแห่งนี้เลยใช้เวลา2ปีครึ่งจึงแล้วเสร็จ นะคะหลังจากนั้น2ปีครึ่งที่แกะองค์พระเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มีการตั้งเสาเอกแล้วก็สร้างพระวิหารครอบองค์พระเพื่อรักษาองค์พระให้มีความงดงามอีก ครั้งหนึ่ง ค่ะ
เป็นหินอ่อนที่มาจากประเทศอิตาลี
อิตาลี
ใช้เวลาเดินทางมาทางไหนครับทางเรือหรือว่า
ขนส่งมาทางเรือ ค่ะ
นานไหมครับกว่าจะถึงอุดรธานี
<laughs> ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนค่ะหลายเดือนเลย
หลายเดือน
ก็คือในเบื้องต้นเนี่ย ระหว่างที่มีดำริโครงการสร้างอันนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากที่ทางวัดจะสร้างเองนะคะในตรงนี้เนี่ยมีเจ้าภาพที่เขาประวรณาจะสร้างนะคะทางก็เลยให้ทางวัดเตรียมสถานที่เตรียมพื้นที่อะไรไว้นะคะทีนี้พอถึงณเวลาที่หาช่างได้แล้วก็ไปได้คุยกับทางเจ้าภาพเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงวิกฤตที่เขาเกิด ความเสียหายทางธุรกิจแล้วก็เลยไม่สามารถสร้างองค์พระต่อได้ปัจจัยไม่พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ได้รวบรวมประสานงานต่างๆอะไรไว้แล้วเนี่ยก็เลยจำเป็นที่ต้องเข้ามาดูแลในการสร้างองค์พระองค์นี้โดยเปิดให้สาธุชนลูกหลานทั้งหมดได้มาร่วมกันสร้าง
ร่วมกันทำบุญร่วมทำบุญ
ร่ วมทำบุญร่วมกันได้ทั้งหมดซึ่งไม่เพียงแค่คนที่ทำบุญด้วยแม้แต่เทวดาท่านก็ยังดลจิตดลใจให้ได้ไปหาให้ได้ไปพบไปเจอ
ครับ
ในการที่จะได้หินมาเพื่อที่จะแกะองค์พระ ซึ่งกว่าที่จะได้หินมาเนี่ยท่านก็เดินทางไปดูหินขาวเนี่ยหลายประเทศเลยทั้งจีนเวียดนามพม่านะคะไปกันหลายที่แต่ก็ยังได้เนื้อหินที่ยังไม่ หมายถึงว่าไม่เหมาะสมต่อการแกะบางที่เนี่ยเนื้อหินผุกร่อนด้านในพอเจอหินก้อนใหญ่ก็จริงแต่พอเจียเข้าไปแล้วข้างในผุก็ใช้ไม่ได้ นะคะในใช้เวลาในการหาหินอยู่นานอยู่เหมือนกันเกือบปี
ครับ
จนมีท่านผู้ใหญ่ที่เคารพรักอยู่ด้านในกรุงเทพเนี่ยท่านก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นลองไปดูหินที่อิตาลีไหมเป็นหินที่เอามาแกะในส่วนของรูปเหมือนต่างๆของทางฝรั่งเขาอยู่แล้วแล้วก็เอามาทำเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมก็เป็นหินอันเดียวกัน
หินอันเดียวกันนะครับ
ก็เลยได้มีโอกาสไปดูหินที่อิตาลีค่ะก็เบื้องต้นได้มาแค่9ก้อนแรกก่อนเนาะแล้วก็ขนลงมาทางเรือก็ใช้เวลาเดินทางประมาณเดือนกว่าจะมาถึงนะคะขนจากลงจากทางเรือเสร็จปุ๊บแล้วก็ประสานทาง หน่วยงานต่างๆแล้วก็ใส่รถ18ล้อขนขึ้นมาบนลานณจุดนี้เมื่อเดือนสิงหาปี 2549 ตรงนั้นก็ได้ตั้งไว้ในเมืองอุดรธานีให้สาธุชนในตัวเมืองเนี่ยได้กราบสักการะบูชาได้ปิดทององค์พระอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองด้วย
ครับ
หลังจากนั้นถึงได้มีการแห่เข้ามาจนถึงที่วัด ค่ะ
ซึ่งก็เป็นหินอ่อนที่หายากนะครับไม่มีในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
มีแบบประวัติไหมคะที่ว่าทำไมต้องเป็นองค์หินอ่อน
คือเนื่องจากในการที่จะแกะพระเนี่ยหินก็มีหลายสีใช่แต่ทีนี้ถ้าเราใช้สีหลายๆสีมาแกะองค์พระที่เป็นองค์ใหญ่ๆ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
หรือถ้าเป็นสีดำสีเขียวมันก็จะมีลายของเขาเยอะถูกไหมคะแล้วมันก็จะดูทะมึน
อืม
เนาะทีนี้เนี่ยท่านก็เลยเลือกเป็นสีขาว สีขาวเนื่องจากว่า ในการแกะต่างๆเนื้อหินต่างๆเนี่ยทำให้เราเห็นรูปลักษณ์เห็นรายละเอียดของชิ้นงานได้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
แล้วถ้าเราอ้างอิงถึงในเรื่องของธรรมะเรื่องของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
เรื่องของธรรมะธรรมชาติก็คือความสว่างไสวความเป็นธรรมชาติความโปร่งใสร่มเย็นเบาสบายนั่นก็จะเปรียบได้กับหินอ่อนที่มีความขาวมีความเย็น เป็นหินที่เราสัมผัสและเราสัมผัสได้ถึงความเย็นต่างๆได้อะไรเงี้ยค่ะก็ได้เป็นหินสีขาวอย่างตรงนี้เราก็จะมีภาพนิทรรศการตรงนี้นะคะแล้วก็มาชมได้ นี่ก็คือเป็นตอนที่เราไปดูหิน ไปดูหินที่เหมืองหินที่อิตาลีอันนี้จะเป็นปาฏิหาริย์ก้อนพิเศษอันนี้ก็คือเป็นก้อนที่แกะพระพักตร์องค์พระ ซึ่งที่เรามองย้อนขึ้นไปตรงนี้เนาะพระพักตร์องค์พระเนี่ยยาว6เมตรแต่ว่าหินที่ช่างเขาสามารถหาให้ได้เนี่ยได้แค่ความยาวของเครื่องตัดเขาได้แค่3เมตรเพราะนั้นจึงไม่มีหินก้อนใหญ่ก้อนนี้ รอหินก้อนนี้มานานมากเพราะว่าในการจะแกะพระแล้วก็แบ่งหน้าองค์พระเป็น4ชิ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่งามเนาะ
ครับ
เพราะเราถือในการมองหน้าคนเราถ้าหน้าเป็นเหลี่ยมหน้าโดนอะไรเงี้ยมันก็ไม่สบายใจ
ก็เลยต้องรอจนกว่าจะได้
ต้องรอจนกว่าจะได้ต้องไป
ขนาดที่ต้องการ
ถึงเหมืองหินเลยพาครูบาอาจารย์ต่างๆไปเจ้าคุณแม่ท่านก็ได้ไปอธิษฐานจิตขอกับ เทวดาทั้งหลายที่นั่น
ครับ
จนมีหินก้อนนี้ตกลงมาให้ ตกจากแผ่นตรงนี้เลยนะคะที่เราเห็นหล่นลงมาตรงกองทรายตรงนี้เลยอันนี้คือความสูงนี่เทียบกับรถคันหนึ่งสูง6เมตรกว้าง4เมตรหนา3เมตรใหญ่มาก
อันนี้ตกลงมาเองโดยไม่ได้ผ่านการตัด
ถูกต้องเพราะเครื่องตัดเขาตัดได้แค่นี้ค่ะตัดได้แค่3เมตรอันนี้ก็ได้แค่3เมตรแต่อันนี้ตกมาเลย6เมตรก็เหมือนกับชิ้นเครื่องตัดเขา2ชิ้นติดกันอย่างเงี้ย
ก็
ก็เลยทำให้เราได้หินที่แกะพระพักตร์องค์พระได้
เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งครับเป็นปาฏิหาริย์แล้วก็เป็นบุญญาธิการ
ใช่
ของผู้สร้าง
ของผู้สร้างทำให้
นะครับทำให้เกิดเหตุอัศจรรย์แห่งนี้ขึ้นมาได้
ใช่ ใช่
และนี่ก็คือบอร์ดนะครับที่จะเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ วัดป่าภูก้อนแห่งนี้เกี่ยวกับการสร้าง
ในการสร้าง
องค์พระพุทธไสยาสน์ตรงนี้
องค์พระ ใช่ค่ะ
นะครับก็ท่านผู้ชมมาถึงก็สามารถเดินรอบองค์พระได้นะครับเพราะว่าเราสร้างวิหารข้อรถเดินรอบได้แล้วก็ดูนิทรรศการดูไป
วนรอบ ถูกต้อง
แล้วป้ายแต่ละป้ายเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้
ค่ะก็จะมีภาพตั้งแต่ป้ายตอนสร้างป้ายตอนสมโภชวิหารซึ่งพระองค์พาท่านเป็นองค์ประธานอุปถัมภ์อยู่แล้วและท่านก็เสด็จเป็นประธานในพิธีสมโภชบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นะคะ
ท่านผู้ชมมาถึงก็จะได้ มีความรู้ความเข้าใจว่าความเป็นมายังไงสร้างยังไงนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
นอกจากจะได้ทำบุญแล้วได้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วยังได้ดูความสวยงามแล้วก็ได้รู้ถึงองค์ประกอบที่มาที่ไปของพระวิหารแห่งนี้ด้วย
ใช่ ใช่และแรงบันดาลใจของผู้สร้างด้วย
ใช่
เสริมมานิดนึงอันนี้เหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วก็จะเป็นการสร้างองค์พระทรงเครื่องจักรพรรดินี้นะคะ อันนี้ก็เป็นดำริของคุณแม่ผู้สร้างเช่นกันก่อนที่ท่านจะสิ้นชีวิตไปท่านก็ปรารถนาที่จะสร้างพระทรงเครื่องจักรพรรดิถวายในหลวงร.10
คุณแม่ผู้สร้างนี้เอ่ยนามให้ท่านผู้ชมได้รับ
ก็คือคุณแม่ปิยวรรณวีรวรรณที่เป็นผู้สร้างวัดป่าภูก้อนนะคะ
ฟัง คุณแม่ปิยวรรณ
ใช่พอสร้างเสร็จก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์ด้านล่างนะคะซึ่งตามรูปนี้เราจะเห็นวิหารเราอยู่ตรงยอดเขาตรงนี้นะคะ สีฟ้าๆตรงนี้เนาะที่เจดีย์ก็จะเป็นเขาที่อยู่ต่ำกว่าวิหารอันนี้นะคะก็คือนี่คือด้านในทำพิธีประดิษฐานแล้วก็เบิกเนตรโดยหลวงตาอินทวายเมื่อวันที่18กรกฎาคมที่ผ่านมา
หลวงตาอินทวายเจ้าอาวาสวัดป่า
เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อยค่ะแล้วก็องค์นี้ก็ ประจวบเหมาะกับเป็นวาระโอกาสที่ได้ถวายในหลวงรัชกาลที่10 6รอบ72พรรษาพอดี ค่ะเรื่องราวต่างๆเป็นองค์จำลองแล้วก็ เป็นงานบุญประจำปีของวัดนะคะซึ่งทุกวันที่20กรกฎาคมทุกปีเนี่ยทางวัดจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์จตุรทิศเฉลิมพระเกียรติถวายในหลวงทุกปีนะคะซึ่งทางวัดก็จัดตั้งแต่คุณแม่ท่านยังอยู่ตั้งก็คือถวายในหลวงรัชกาลที่9ตั้งแต่สร้างวิหารเสร็จนะคะก็ทำมาเรื่อยๆจนพระองค์ท่านสวรรคตไปเนี่ยก็ทำการเจริญพระพุทธมนต์ถวายในหลวงรัชกาลที่10มาเรื่อยๆทุกปีทุกวันที่20กรกฎาคม
ครับ ครับ
ค่ะก็จะเป็นงานบุญใหญ่ซึ่งจัดถวายในหลวงเสร็จก็มีการแจก ของใช้ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆให้กับชาวบ้านนาคำที่อยู่ในหมู่บ้านตอบแทนคุณเขาที่ใส่บาตรครูบาอาจารย์มาตลอด ค่ะแล้วก็มีการมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนแล้วก็โรงเรียนตชด.ด้วยค่ะ
ปกติเวลาไปเยี่ยมชมวัดต่างๆเขาจะมีภาพวิจิตรศิลป์ที่อยู่บนผนังแต่ที่นี่จะมีภาพวิจิตรศิลป์ที่แปลกออกไปจากที่อื่น
ใช่
น่าจะเกิดจากการแกะใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ เป็นการ
อันนี้ไม่ใช่การแกะอันนี้จะเป็นการหล่อด้วยทองแดง
การหล่อ ทองแดงอ๋อ
เป็นเนื้อทองแดงสำริดนะคะซึ่งวัสดุอันนี้เนี่ยคุณแม่ท่านก็คัดสรรวัสดุที่ทนทานแล้วก็แข็งแรงที่สุดตามปฏิปทาของท่านกับศิลปินที่จะฝากผลงานนี้ไว้เนี่ยถวายเป็นพุทธบูชาเป็นผลงานครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาที่ได้มีโอกาสทำขึ้น
เป็นพุทธประวัติ
ก็จะเป็นทองแดงเป็นภาพทศชาติ10ชาติ
อ๋อครับชาดกทั้ง10ชาติ
นะคะ ช่างทั้ง10ชาติเสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าสมัยปัจจุบันตั้งแต่ที่ประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะจนถึงท่านผนวดแล้วก็ปรินิพพานก็จะเป็นพุทธประวัติอีก12ภาพรวมทั้งหมดก็จะเป็นทองแดงบนผนังตรงนี้22ภาพ
ขนาด
ค่ะ
น่าจะประมาณสัก3 คูณ 2ได้ไหม
ค่ะความสูง2เมตร40 แล้วก็ความกว้างตรงนี้3เมตร 60เกือบ4เมตรนะคะอันนี้ก็คือให้สาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพก็เจ้าภาพละ
2 เมตรความกว้าง 3เมตร
800,000 นะคะซึ่งใช้เวลาในการประกอบแต่ละภาพก็ใช้เวลานานตอนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะคะ
อ๋อ เป็นศิลปะแนวนูนครับ
ศิลปะนูนต่ำ
แนวนูนต่ำ
ใช่
สวยงามครับ
ค่ะ
ก็
ไม่ได้เกิดขึ้น
เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดก
ใช่
ตามวรรณคดีไทยที่เด็กๆหลายคนหรือผู้ใหญ่หลายคนก็อาจจะรู้จักเป็นเรื่องราว
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มาที่นี่ก็จะได้เห็นภาพวาดที่เกี่ยวกับวรรณคดีไทยพระเวสสันดรชาดก
ใช่
ได้ครบถ้วนเลย
ใช่แล้วก็ตรงฐานตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าเป็นภาพหล่อทองแดงเช่นกันเกี่ยวกับมหาปรินิพพานสูตรก็คือเรื่องราวตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่าน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็ตอนที่มีการถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้วก็ตอนที่มีการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุต่างๆไปยังที่ต่างๆเมืองต่างๆก็จะเป็นภาพเรื่องราวอยู่ตรงฐานตรงนี้ทั้งหมดเลย ค่ะ ก็เป็นเนื้อทองแดงอีกเช่นกัน แล้วก็ตรงผนังอีกทีนึงเนาะเหนือภาพทองแดงขึ้นไปเราจะเห็นตัวหนังสือสีเขียวอันนี้ก็เป็นบทสวดมนต์อิติปิโส วนรอบเลยเป็นบทสวดที่ระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณ
ตัวหนังสือนี้ทำมาจากหินเขียว
พระสังฆคุณแบบย่อ หินเขียว
ที่ได้มาจากประเทศรัสเซียใช่ไหมครับอ๋อครับ
หินเขียวมาลาไคต์จากประเทศรัสเซีย
ที่เราเห็นบริเวณด้านล่างเมื่อกี้
ใช่ใช่ค่ะอันเดียวกันแล้วก็เหนือขึ้นไปก็จะเป็นกระจกช่องแสงก็จะเป็นเหล่าเทพทั้งหลายนะคะซึ่งถืออยู่ตรงช่องแสงตรงนี้ทั้งหมด22องค์เทพ อันนี้ก็จะเป็นกระจกเป็นกระจกนิรภัยซึ่งแข็งแรงทนต่อแรงกระแทกแล้วก็แรงลมพัดต่างๆแล้วก็หัวเสาก็จะเป็นองค์เทพทั้งหลาย ที่มาสักการะองค์พระ ก็จะเริ่มตั้งแต่องค์แรกตรงอิติปิโสนะคะเราก็จะเห็นเป็นองค์ท้าวมหาราชนะคะถัดไปตรงนู้นจะเป็นพระ พรหมพระอินทร์นะคะแล้วก็ท้าวสาตาศิรายักษ์ นอกนั้นก็จะเป็นบุรุษเทพอันนี้ก็คือจะเป็นเทพ5องค์ที่ท่านถวายคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าซึ่งเราจะได้ยินเป็นบทนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเกิดจากเทพทั้ง5องค์ ที่ถวายคำนี้ สรรเสริญพระพุทธเจ้าเนื่องจากได้ฟังธรรมที่พระองค์ท่านตรัสสอน
ก็เลยกลายมาเป็นบทสวดให้กับเราทุกวันนี้
ใช่และเป็นบทสวดที่เราสวดอยู่ทุกวันนี้อยู่ตรงนี้เลย ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ใช่
มีสีเขียวองค์เดียว
สีเขียวก็คือพระอินทร์
อ๋อสีเขียวพระอินทร์
ใช่สีเขียวพระอินทร์แล้วก็จะมีองค์นุชถัดจากพระอินทร์ไปก็เราจะเห็นเป็นองค์ที่มีสีหน้านั่นก็เป็นพระพรหม
พระพรหม
แล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นท้าวมหาราช ท้าวมหาราชก็คือเทพสี่องค์ท้าวจตุโลกบาลก็จะเป็นพระ
เวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกท้าวทัตตรสนะคะแล้วก็ท้าววิรุณปักก็จะรวมอยู่เป็นเสาเล็กๆอันนี้แล้วก็จะเป็นท้าว
วิรุณ
สาตาศิลายักษ์นะคะ
วิหารครับต่อเลยครับ
แล้วก็ พระอสุรินทราหูจะเป็นองค์สีชมพูก็จะเป็นห้าเทพมหาเทพห้าองค์
ท่านจะมีองค์สีชมพู
ใช่เป็นพระอสุรินทราหู ใช่
วิหารแห่งนี้มีประตูกี่ประตูครับ
มีประตูทั้งหมด3ด้าน6 บานเป็นเนื้อทองแดงเช่นกันก็จะเล่าเรื่องราวของเท้าธาตุดินน้ำลมไฟทั้ง4แล้วก็ประตูหน้าจะเป็นเท้าจตุ
สามด้าน
โลกบาลก็จะเป็นเทพแห่งสติปัญญา
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นลักษณะของทองแดง
เป็นทองแดงสำริด
เป็นประตูทองแดงสำริดนะ
สูง4 เมตร
ซึ่งเป็นศิลปะนูนต่ำ
ศิลปะนูนต่ำมีการปั้นแบบเป็นแบบขึ้นมาก่อนแล้วจากนั้นก็ใช้แบบเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ก็จะแบ่งเป็น3ชิ้นหล่อที่3ชิ้นแล้วก็เอามาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ขึ้นไปแล้วช่างเขาก็จะมากลึงอีกทีหนึ่งให้มันเนียน
เป็นศิลปะร่วมสมัยมากนะครับแล้วก็สวยงามมากเป็นลายกนกศิลปะของไทยศิลปะร่วมสมัยในปัจจุบันนะครับ
ใช่ ผู้ที่ออกแบบก็คืออาจารย์สุวัฒน์แสนคติรัตน์ซึ่งท่านเป็นศิลปินบัวหลวงศิลปินแห่งชาติด้วยเช่นกันกว่าการที่ท่านจะออกแบบตรงนี้ได้มาเนี่ยท่านก็ไปศึกษาอยู่หลายที่หลายปีถึงจะได้แรงบันดาลใจแล้วก็ปั้นออกมาให้เหมือนกับเทพไม่เหมือนคนให้เราดูแล้วรู้สึกว่าท่านมีความเป็นทิพย์ไม่ได้หน้าตาเหมือนคนทั่วไปอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นองค์เทพแห่งสติปัญญาก็คือเตือนว่าการที่เราอยู่ในโลกภายนอกทำงานต่างๆแม้ว่าเราจะมีความเก่งกาจมีสติปัญญาแค่ไหนแต่ในการที่คุณจะเข้ามาใฝ่หาทางธรรมมาหาพระพุทธเจ้าสักการะองค์พระคุณต้องอาศัยความนอบน้อมความอ่อนน้อมถ่อมตนความเคารพหมอบกราบเข้าไปเพื่อที่จะรับฟังธรรมแล้วก็ล้างความเก่งกาจทั้งหลายที่เราไปพอกเป็นตัวตนเป็นเกียรติยศยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งหลายของเราค่อยๆเจือจางออกไป ก็คือตามถ้าภาษาธรรมเราอาจจะเรียกว่าเป็นการละตัวตนก็คืออันนี้แล้วก็มาอาศัยแสงของปัญญาแสงของสติในการขัดเกลาจิตใจเราให้มีความใสความโปร่งความสว่างจัดการกับสิ่งที่มากระทบเรา ตามเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างดีนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวถ้าในวันที่แสงโปร่งๆแล้วก็มองเห็นภูเขาฝั่งไกลๆด้านนู้นไปจะเห็นภูเขาฝั่งลาวได้เลย
ตรงนี้ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยคือ
ด้าน
จังหวัดเลยหรือว่าอุดรเราอยู่ครับตอนนี้
อันนี้จะเป็นอำเภอสังคมหนองคายแล้วก็แม่น้ำโขงแล้วก็ที่เห็นสีเทาลิบๆตรงนู้นก็คือภูเขาฝั่งลาว
อ๋อ ภูเขาควายไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ภูเขาควายจะเลยไปทางสกลนครต้องต่ำลงไปทางโน้นอันนี้เราจะขึ้นมาทางเหนือมาทาง
ไม่ใช่ โอ้โหครับ
หนองคายบึงกาฬออกไปทางนี้
ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเราสามารถมองทะลุไปจนถึงภูเขาของ
ประเทศลาว
ประเทศลาวนะครับ
ใช่
ที่พี่ได้กล่าวมาว่าองค์พระองค์ใหญ่องค์นี้เนี่ยใช้เวลาสร้าง2 ปีแต่2
ครึ่ง
ปีครึ่งใช่ไหมคะแต่ที่เห็นทั้งหมดคือเราใช้ระยะเวลารวมเนี่ยประมาณกี่ปีคะรวมพระวิหารแห่งนี้ด้วย
รวมพระวิหารทั้งหมดประมาณ6 ปี
ปี
ค่ะนะคะก็คือสมบูรณ์ตอนประมาณปี56ปลายปี56
2556
2556
แล้วปัจจุบันนี้ก็คือ 2568
68ก็ที่นี่ก็10 กว่าปีแล้ว
ครับผม
ค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
บรรยากาศดีนะครับอยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่อำเภอนายูง
อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีมาสักการะองค์พระปางปรินิพพานค่ะที่วัดป่าภูก้อนค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่องค์พระปฐมรัตนมหาบุรพาจารย์มหาเจดีย์ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าข้างบนนั้นมีอะไรบ้างเชิญครับ เสียงอะไรปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้เนี่ย ท่านผู้ชมครับ เหนื่อย <laughs> หอบหลายร้อยขั้นบันไดเหมือนกันนะครับก็มาถึงยอดเจดีย์เหมือนกันนะครับข้างบนและนี่ก็คือพระร่วงรุ่งโรจน์ศรีบุรพาครับอยากให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศครับลองมอง ไปตามผม
ทิวทัศน์ภูเขาสวย
สวยงามมากครับสวยงามมาก
ภายในจะเป็นรูปปั้นเกจิอาจารย์องค์ต่างๆค่ะ
นี่ก็เป็น รูปเหมือนพระ พรหมวชิระสุธีครับ อภิโภอภิโล วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีบรรยากาศที่ พระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับท่านได้ทรง มากระทำพิธีบริเวณนี้ให้ดูด้วยนะครับ พระราชภาวนาวชิรากร อินถวายสันตุสโกครับ วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีครับพระอาจารย์ชาลีธีรธรรมโมวัดป่าภูเรือจังหวัดเลยครับพระราชวชิรธรรมมากรนะครับหลวงพ่อคำสุดอรุโน วัดป่าบ้านเพิ่มจังหวัดอุดรธานีครับพระอาจารย์นพดลนันทโนวัดป่าดอยสะดอยรับงานะครับตำบลท่าขุนรามจังหวัดกำแพงเพชรและนี่ครับจุดตรงกลางของเจดีย์ครับน้องไม้
จะเป็นที่ประทับเสวยพระกยาหารกลางวันนะคะเนื่องในวโรกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งนี้ในพระเกศพระร่วงรุ่งโรจน์ศรีบุรพาณวัดป่าภูก้อนในวันจันทร์ที่ 29 มกราคม พ.ศ. 2544 ค่ะ
องค์พระปฐมรัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 ค่ะ
ที่บริเวณชั้น 2 ก็จะมีรูปเหมือนของเกจิอาจารย์นะครับ ที่ทำด้วยหินอ่อนเหมือนกันนะครับอันนี้เป็น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับวัดป่าสุทธารามวาสจังหวัดสกลนครครับ
องค์นี้ค่ะจะเป็นท่านพระอาจารย์เทศเทศรังสีนะคะวัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายค่ะ
ท่านพระอาจารย์ขาวอนาลโยวัดถ้ำกองเพลจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
และท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจโลครับวัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครครับ
เกจิอาจารย์ชื่อดังที่คนทั้งประเทศรู้จักนั่นก็คือท่านพระอาจารย์มหาบัวยานสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดค่ะ
และองค์สุดท้ายครับ
สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรายานสังวรวัดบวรนิเวศราชวรวิหารจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเราสามคนก็มาอยู่ที่ พระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้นะครับก็หวังว่าคงจะได้รับชมสิ่งสวยๆงามๆแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับเราสามคนตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากทุกท่านที่รับชมไลฟ์สดนะคะฝากกดติดตามโรงเรียนเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานกดไลค์กดแชร์ไลฟ์สดของพวกเราด้วยนะคะ
ฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ
เราสามคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มีเหตุด่วนแจ้งได้
จิตอาสาพร้อมช่วยทันที
inbox มาที่เราหรือฮอตไลน์ 1510
ตลอด 24 ชั่วโมงครับ
โครงการพระราชทานนามี โครงการพระราชทานนามีสร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย